ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลย อย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laemsing ช็อป รับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม กราบสวัสดีชาว FIFA Mobile ทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวนักเตะนะครับผมก็คืออย่างที่เราเห็นครับนี่ครับกองหน้านะครับ Nketiah เตี้ยลากดินนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับก็กองหน้าอาร์เซนอลนะครับก็ที่เพิ่งแข่งกับลิเวอร์พูลไปค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เสมอไป สองสอง นะครับโดยที่รูปเกมนี่ต้องบอกว่า ลิเวอร์น่าชนะมากนะครับก็โชคดีไปนะครับผมสำหรับแฟนปืนนะครับก็สำหรับคืนนี้นะครับก็หรือว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิว Nketiah นะครับกองหน้าราคา ยี่สิบหก ล้านนะครับจากปี Future Stars ยี่สิบสาม นะครับผมก็ อันนี้เทรนสามสิบเลยนะครับจะ over อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับผมส่วนสูงมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม work rate เป็นสูงกลางนะครับแล้วก็ ค่าพลังแฝงเนี่ยจะไม่มีสักอันเลยนะครับผมแล้วก็ skill boost จะเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับส่วนค่า stat ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมการเร่งความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผมความเร็วในการวิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับการทำประตูนะครับหรือว่าการจบสกอร์นั่นเองนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับพลังการยิงตัวนี้ถือว่ายิงแรงมากๆนะครับผมมาที่สองร้อยหนึ่งเลยนะครับผมสองร้อยหนึ่งนะฮะการยิงไกลให้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับการคุมตำแหน่งหรือว่าการยืนตำแหน่งนะครับผมมาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับผมนะนอกนั้นลูกวอลเล่ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับการเลี้ยงลูกนะครับหรือว่าบอลไปกับเท้าได้ดีก็ เปิดมาที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับการควบคุมบอลอันนี้จะทำให้บอลแบบก็คือไปกับบอลได้ดีนั่นแหละนะครับนั่นก็คือจะมาที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับผมความว่องไวอันนี้ก็คือความผิวนั่นเองนะครับผมความว่องไวให้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับปฏิกิริยาก็อันนี้ก็ไม่อะไรเยอะนะครับสมดุลอันนี้ทำให้นักเตะล้มยากเวลาโดนดึงนะครับผมนะต้องบอกกันเลยว่าตัวนี้ก็ล้มยากเหมือนกันนะครับให้มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับการมงนะครับ การมง ให้มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับความแข็งแกร่งให้มาที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับส่วนค่ากระโดดนะครับผมให้มาที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ stat ทั้งหมดของ Nketiah นะครับกองหน้าอาร์เซนอลของเรานะครับก็ส่วนแผนที่ใช้ในวันนี้ผมจะเล่นแค่แผนเดียวนะครับคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย นะครับแผนนี้คือเห็นได้ชัดมากนะครับในการเล่นกองหน้านะครับนะก็ นักเตะจะประกอบในทีมทั้งหมดก็จะมี Nketiah นะครับเล่นเป็นหน้าเป้านะครับหรือว่าตัวที่เรามาทำคลิปวันนี้นะครับต่อต่อไปวินิซิอุสนะครับลุดกุลลิตลิกโดกาก้ามาซิซิโอโคมันแล้วก็คาฟูลูเบนดิอาร์ตเมลิเตาเฮอร์นังเดสแล้วก็กูตัวนะครับส่วนค่าลิงก์จะประมาณนี้เลยนะครับ นะค่าลิงก์นะครับถามว่าลิงก์ยากไหมตัวนี้ผมก็ถือว่าลิงก์ยากอยู่นะครับสำหรับ Nketiah เพราะว่าแต่แต่ก็ถ้าสายมันเข้าหามันเยอะมันมันก็จะลิงก์ง่ายนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือสายมันเข้ามันน้อยนะครับแผนเนี้ยมันสายเข้าสามสายเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วน ไฮไลท์ของเราหรือว่าความเก่งของเราของ Nketiah จะประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นเลยอันเนี้ยผมจะไม่เอาเลยนะว่าแพ้หรือชนะนะครับเรียวๆไปเลยนะครับก็ผมจะเล่นให้สองเกมนะครับแต่ผมก็เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ทำคลิปจริงจังก็เหมือนทำอ่าลองเล่นใน stream ดูนะครับแต่อันเนี้ยจะเป็นการทำคลิปแบบจริงจังนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาครับผมเกมแรกครับ รุยสำหรับ Nketiah จะเป็นยังไง เจออินเตอร์นีเซีย ไม่รู้ใครแหละแต่แรงห่างกันเกือบหนึ่งหนึ่งแสนครับ เอาหน่อยเอาหน่อย
Buenas, vaya noche más buena se nos ha quedado. Ideal para disfrutar de un encuentro del deporte más bonito del mundo,
อุ้ยเข้ามาเป็นแผนอะไรวะเนี่ยห้าสี่หนึ่ง
que se llama fútbol.
พราต้าด้วยว่ะเจอพราต้าด้วยว่ะตัวที่ผมแบบ
Pónganse cómodos.
กำลังซื้อ อยู่นะตอนนี้
Otra vez estamos con el flotador y Paco dispuesto a aportar mucho.
นะครับ แอล อาร์ เอ็มนะ อา ร์ เอ็ม พราต้าที่ผมบอกว่าตัวที่น่าเล่น มากๆครับของ
Hoy juega el Inter,
Rising Star
que pondrá a prueba al Manchester United.
ของแบบนักเตะ ไอ้นี่อ่ะ
Hola Manolo, hola a todos. Hoy tenemos por delante otro interesantísimo duelo entre dos grandes equipos que saldrán a ganar desde el minuto uno.
เออ น้องเดช ไหลขึ้น มาให้ ฮาแลนด์เปิดเข้ามาเดี๋ยวโดนเลยเหรอ โอ้โห
Ojito que puede ser. Gol, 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 gol.
เปิดโคกอีกแล้วครับ วันวันนึงกูเจอแต่เปิดโคก
Gol tempranero para revolucionar el partido desde el principio.
ไอ้เวน
Es que se les ha desbaratado el plan enseguida, nada más empezar.
ก็เป็นอะไร กับลูกเปิดโขกวะเพื่อน
Ahí está el balón otra vez en juego. Y recordemos el marcador. Esto va uno cero, señoras y señores.
มาซิซิโอ ไหล Nketiah โยกหนึ่งไม่ผ่านครับ
Bellingham. Haaland.
เกเวลไม่หาแลนโอ้ส่ง สวยเยี่ยมมาก
El United se queda sin cuero.
ยกมาติดมิดเตาอยู่ครับ
Meten el balón para Haaland.
Nketiah วิจูด
Vinicius.
ไหลให้กาก้า
Van uno abajo,
ไหลให้ตรงกลางก่อน
pero la tocan con...
ไม่ได้เอ้า
Se acerca a la portería.
Nketiah ได้อยู่ ปัดออกเข้าซ้ายเข้าซ้ายลูกนี้แล้วยิง
Golpea la pelota, pero va a ser que no.
ยังติดเพื่อนเขาอยู่ครับ ฮาแลนด์ยังไงจ๊ะ
El balón busca a Pelé.
ยังไงซิโอเคได้อยู่
La pierde.
ไหลมามาซิซิ โอเอ็นเคเทียครับ
Se cambian las tornas.
Nketiah พยายามจะพิ้วหนี
Tiene opciones de pase.
Nketiah ไหลมาให้เพื่อนแล้วเฮอร์นันเดสคืนที่ Nketiah Nketiah โยก โยกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้มัน
No se la tiene para igualar. El colegiado la busca perfectamente.
หลายมัน มันกำแพงมัน เยอะ เกินว่ะ
El último en tocar ha sido el defensor.
มันหลายด่าน
Y señala el córner.
เกินไปอะดิ เปิดเข้ามาตรงกลางลูเบนดีอัส Nketiah ไม่ได้ครับผม เบลเมอร์ แทงยาวๆให้คีเวล คีเวลดูรันกับโคมันยังไงโอ้โหคีเวลเร็วกว่าเห็นได้ชัดครับ คีเวลวิ่งหลุดไปเลยแล้วเปิดเข้ามาอีกแล้วเปิดเข้ามาอีกแล้วมึงจะ เอาแต่โขกเลยไอเวน
Intercepción también medida.
Nketiah ยังไงชิงกันสั้นให้ลุดกุลิตเราวิ่งไปแล้วครับทำทางไปแล้วไม่รู้ว่าทำทางหรือวิ่งทำใจไหลมาช่องนี้ Nketiah ยังไงพลิกหนึ่งหนีคาบันโยได้หนึ่ง เลนเช้งไม่ได้ครับผมหลายด่านเกินไป
Gonzalo Plata.
ลาต้าวะ
Haaland. Los Red Devils a poner el balón en juego en la segunda parte.
กาก้าเอ็นเค เทีย มาซิซิโอโคมองครับ คาฟู โคมอง
Coman. No está solo.
ตรงกลางให้กาก้า กาก้าม้วนออกมาหาลูกุลิตครับ ลูกุลิตวินิซิอุส
Gullit.
Nketiah เอ็นเคเทียจ่ายเพื่อนก่อนมาซิซิ
Vinicius.
โอ
Mueve el balón por las proximidades del área.
ไหลออก มาโคมอง
La mueven con paciencia.
มาซิซิโออีกครั้งหนึ่งยังไง
Puede marcar.
ลูกนี้
El portero detiene el balón.
มึงยิงเหมือนมึงส่งคืนหลังไอเวน มึงถนัดเท้าขวาจริงไม่ได้เพื่อน เปิดเข้ามา Nketiah โอ้โหไม่รู้เลยไม่ได้อีก
Cuidado que quiso hacer de Puyol, pero le salió un churro.
ฮาแลนด์โอเคยังได้อยู่ครับ เอา อะไร เอา
Pérdida de balón del United.
โอ้โหแล้วอยู่สลับมั่วไปเลย
Gonzalo Plata. Está atravesando todo el campo buscando la meta contraria. No tardan en perder el balón
งงเลยกู
y toca asumir posiciones defensivas.
เอ็นเคเทียครับ โคมอง ไหลมาให้ Nketiah
Ojito con ese pase.
ยังได้อยู่
Recupera el cuero. A ver qué hace ahora. No encuentran el hueco, pero siguen tocándola.
วิจูด เอ็น เคเทีย โยกหนึ่งโยกสองไม่ได้อ้าวยังเข้ามาซิซิโอไหลมากาก้า กาก้ายังไงโอ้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 
Gonzalo Plata.
โอ้ โอเค
Haaland.
ผมไม่ไหวกับหน้าเดี่ยวมันละไม่ไหวจริงๆครับกับหน้าเดี่ยว Nketiah ผมบอกเลยว่าเล่นไม่ได้จริงครับ Nketiah หน้าเดี่ยวอ่ะเดี๋ยวผมมาลองแบบหน้าคู่ดูแล้วกันสักเกมหนึ่งนะมันจะเป็นยังไงแม่งหน้าเดี่ยวเล่นมาแล้วไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวแบบไม่ไหวแบบไม่มีภาพจริงๆอ่ะเล่นไม่ได้เลยครับถ้าใครจะซื้อแม่งมาเล่นหน้าเดี่ยวผมไม่แนะนำมากๆอันนี้อันนี้พูดตามตรงเลยนะ เออแบบไม่แนะนำแบบจัดๆอ่ะ
Cumplimos. Les habla Manolo Lama y junto a mí está Paco González. Mira que llevamos años en esto, pero nunca
อ่าอ่ะมา ลองหน้าคู่ดูครับจะเป็นยังไงโจเวอร์ร้อย
nos cansamos de narrar todos los encuentros.
สามสิบห้าด้วยนะ
El Manchester United con todo un Swansea City enfrente.
เอ็นเคเที ย
Hola Manolo, hola a todos. La verdad es que es un privilegio poder disfrutar en directo de este fantástico día de fútbol.
โยนครับ กาก้าครับ อ่ะมองเห็น Nketiah หลอกเข้าซ้าย
Está, ojito que puede marcar.
ลูกนี้แล้วยิง
Gol, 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 gol.
ทำไมทำไม
Gol tempranero para revolucionar el partido desde el principio.
หน้าคู่มันดู แบบเล่นง่ายๆวะ
Es que se les ha desbaratado el plan enseguida, nada más empezar.
หน้าเดียวคือไม่ ไหวครับ
Ay, ha dicho, me la juego y mejor.
โอ้กะจะเล่นสั้นๆให้พี่ชายใหญ่ก่อน คันโตน่า
Cantona.
คันโตน่าอ่าเรียบร้อยดีครับ
Puede enchufarla. ¡Qué chorro de Cantona!
ดักแต่ริมเส้นในเวนเอ้ยโดนมาเรียนเช้งสองทีผมคิดว่าบอท
Ponedme la repetición de nuevo, por favor, porque vaya carrerita la del colega.
มันจะดักไม่ได้ นี่ครับ โอ้โหลูเบนยา
Mira, mira, es que no le pilla ni el tato.
ร์ดแย่ ไม่โดนจ้ะ โอ้โห โดนตีเสมอแบบไว
Tras este gol vuelve las tablas al marcador, empate a uno.
ไหลมาริมเส้นอย่างนี้ Nketiah ตรงกลางเปิดเข้าไปเลยจังหวะเดียวและไม่มีใครอยู่เลย
Coma.
ครับ Nketiah ก็ไม่อยู่ในจุดครับ
Ahí termina el peligro. La presión en ataque ha funcionado.
โยนครับไม่ได้อีก ตกมาตรงกลางสิเยี่ยม คาฟูเอ็นเคเทีย
Johan Cruyff.
ยังไง
Pase que se adentra con mucho peligro.
กะจะแตะ ละม้วนไม่ได้ครับ โยนครับ โยนครับไหลมาลุกุลิตครับ
Mantiene la posición en busca del pase final.
ลุกุลิต โอ้ไม่
El ataque muere y ahora es el equipo rival quien juega el cuero.
ฟาวอยู่แล้วแบบนี้ โอเค
¡Ay, ay, ay! Y no me sabe a Calisay.
เกือบแล้วมึง
Por poco el pase se le marchó por banda.
อาจารย์เอ๋ จะไปไหนจ้าน้อง
Patrick Vieira.
เวลาครับ อุ้ย เนี่ย โอ้
El balón le llega a Seedorf.
ดักได้แล้วนะ คันโตน่าครับ
Cantona.
เข้าโอ้
Esa jugada podría llevar peligro.
โอเค อุ้ยโอ้โห
Esta entrada ha sido de
เกือบหายนะ
paradón de Courtois.
เกือบละ อุ้ยโดนไหมเนี่ยไม่โดน ผมมองโยนครับครับคาฟู
Vinicius.
Nketiah ยืนรออยู่หน้าแล้วแต่ยืนโอ้
El balón cambia de dueño.
โหยืนรอเหมือนแบบอยู่ในดงอะ Nketiah ไหลให้เวนิซิอุสเวนิซิอุสชิงให้โยนครับโยนครับ
Entramos ya en tiempo de descuento.
ให้โคมองแต่
¿Cuántos añade?
Quedan tres minutos más, así que esto no ha terminado, ¿eh?
โอ้ my god รับตัดเอา
Antonio, gracias.
ไม่เกี่ยวบอลมาด้วยเหรอพี่
Pueden adelantar a su equipo.
โอ้โหยิง นัดเลยเหรอ
Courtois no acaba con el peligro.
กูเข้าซ้ายแล้วเอ
Han estado a punto de darle el susto y hoy no sabemos
อกะจะม้วน มาอ่าโอเค
qué va a salir de aquí.
ได้อยู่
No, que el equipo rival la recupera.
เอ็นเคเทียวิ่งดิลูก วิ่งสิลูกเอ้ย ลูกเอ้ยวิ่งสิลูก แล้ววิ่ง รับลายกันอีก
Se lleva el balón con peligro.
อะไรมา Nketiah โอเค โอเคมากกูจะไม่ชมมึงแล้วไอ้เปรต
Leo Messi. La mueve Seedorf.
เปรอฟครับ มิเลเตา
Eric Cantona.
ไหลมาครับลุดกุลิต วินิซิอุสกาก้าครับ
Vinicius.
Nketiah
Cruyff.
โอ้โห
El balón se queda sin dueño.
แล้วครับโดนตัดแล้ว
No consigue controlar ese balón.
แล้ว เขามาแล้วครับ โอ้หนึ่งสองยังไงโอ้แล้วไม่ดักก็ไม่ได้อีกโอเคโอเคโอเคดีนะกดสไลด์ไม่ทัน
Cambio de posesión. Messi puede liarla.
โคมอง Nketiah มึงไม่วิ่งล่ะมึงวิ่งสิโอ้โห
Vinicius.
มึงยืนรออะไรเนี่ยพ่อ เจอฮาคิมี่เรียบร้อย โดนเขาตัดไปได้อีกอ่ะแต่ได้เปิดมุม
La pelota ha tocado a un hombre de la defensa antes de salir y por lo tanto saque de esquina.
อยู่ อ่ะเปิดให้พี่เปิดให้
El partido se detiene y se va a producir un cambio.
เองเลยน้อง เอ็นเคเทีย พี่เปิดให้เองเลย
Cuidadito que hay que mandarla a la quinta avenida.
โอเคพักบอลลงให้เขาสวยอ้าวกาก้าวิ่งมาตัดได้โคมอน
Coman.
ปั๊บ Nketiah หยอกกับหลังเข้าซ้าย แต่ไกลเกินไปครับช่วงตัว
Y ahí va a morir el ataque.
อย่าบอกนะว่า เราจะรีวิวเนี่ยทั้งทั้งการเปิดรีวิวเนี่ยไอ้จะแพ้สามคลิปติด เอามันจะเป็นยังไงเอามันจะกล้าแพ้ไหมเอาเกมนี้เอาเอาให้มันสุดดิ แล้วผมไม่ลบด้วยผมลงด้วย
Todavía no ha comenzado, pero vayan cogiendo sitio frente al televisor. Les habla Manolo Lama y junto a mí está Paco González. Mira que llevamos años en esto, pero nunca nos cansamos de narrarles los encuentros. Hoy tenemos al United, que se enfrenta ya el pase y lo recupera el rival.
กูจ่ายอะไรวะเนี่ยฝืนอีกเลยครับโอเคเขาก็ฝืนเหมือนกัน
El brasileiro Kaká.
โยกหนึ่งโยก สองเข้า
Se está acercando, peligro, peligro, peligro.
ซ้ายลูกนี้แล้วลองดูโอเค
Y marca gol, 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 gol.
มาอยู่มา อยู่
El que sube al marcador. Si empiezan a marcar tan pronto, ¿qué ocurrirá en el noventa?
Y aquí tenemos la repetición de este golazo.
ถือว่า มาอยู่น้อง
Superó al defensor con mucha
Señoras y señores,
อุ้ยอุ้ยด็อกบาโอเค โอ้โหอองรี
la tiene para igualar.
วิ่งเกือบเตะ อืมเกือบติดเข้าเข้าชายโครงของคาฟูกูละไอเวน
Johan Cruyff.
ไปแล้วครับ
El brasileiro Kaká.
Nketiah วิ่งอย่างนี้ยก ได้ไหมได้ครับผมเอ็นโอ้โห
Balón alto al espacio. Messi.
มึงจะเอาลูกสองให้พี่ก็ไม่ได้นะน้อง
Leo Messi.
สองนัดแล้วนะมึงยิงลูกแรกอีกแล้วนะเพื่อน
Henry.
เกมนี้เอาหน่อยวะโอ้ยกมาอย่างนี้โอเค
Madre del amor hermoso, qué gustazo para la vista.
โขกกลับไปก่อนครับ
Ha tenido que llegar otro defensor para salvar los muebles.
คันโตนาอันตราย
Pase envenenado, pero lo solventó bien.
เรามอง ไหลออกมาโยนครับเล่นสั้นให้กาก้าครับกาก้าวิ่งออกริมเส้นและจะเปิดไปตรงกลาง
Johan Cruyff. El brasileiro Kaká.
Nketiah โอ เคสวย
Y marca gol, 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 gol.
จัด มันเป็นตัวที่โขกดีมากครับ
El United ya tiene dos goles de ventaja.
โขกดีจัด โขกดีแบบมากๆถึงมากที่สุดอะผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่มันสูงร้อยแปด
Nada mal.
สิบนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบ
Segundo gol del partido y segundo del equipo. Dos arriba en el marcador.
เออมันถึงได้แบบขนาดนี้อะเข้าใจไหม โอ้และกูโดน
Gol, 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 gol.
Nketiah
Kaká.
กาก้าครับกาก้าทันอยู่โอเค
El brasileiro Kaká.
คาฟูยังไง ให้คาฟู
Ojito con ese pase.
ตบกลับยังไงแล้วเปิดเข้าไปโอเค
Menos mal que la ha cortado.
จานเอ็นกูไม่อยู่ข้างในไงมันโยนครับโยนครับมันหม่งไม่ดีแล้วโอ้ยดีด็อกบาร์รวมกับบิลิเตายังไงต่อไข่มาลูกนี้เข้าทางนี่ครับอ้าว
Didi Drogba. Supera líneas con facilidad.
โอเค
Gol, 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 gol. No perdona.
ถือว่าเขาใจเย็น
Marca a puerta vacía.
ถือว่าเขาใจเย็นมาก โดนอีกแล้วน้องๆ
Comienza los segundos cuarenta y cinco minutos. La ponen al hueco.
อุ้ย เฮ้ยโยนอย่างนี้ให้อองลีเลยเหรออองลีเปิดเข้ามาดีเยด็อกบาโอ้โหแล้วเข้าเท้ากันตัวหน้า
Pueden adelantar a su equipo. Si no se la quitan, eso era gol.
ยังไงจานจานเคลียร์เคลียร์เพื่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์เยี่ยมเคลียร์เคลียร์เคลียร์สิเคลียร์เออ
Gullit.
โยนครับ
Cruyff.
ครับ
Muy firme en esa entrada.
อุ้ยเอ็น เทียว่าจะโชว์เดียวอยู่ไม่
El árbitro no pita nada, la entrada ha sido correcta.
ไปดีกว่า ไหลเพื่อนดีกว่าครับ
No se detiene y sigue regateando,
บุญชุด ไหลให้กาก้าแต่มันไม่ทันแหละครับ ผม
buscando el área enemiga. Y la cosa queda en nada.
มันไม่ทันแล้วลูก คาฟู
Se arriesga y consigue recuperar la bola.
โอ้ยแล้วออง ลีมันยังได้อีก
Va a necesitar apoyo para continuar.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Se acerca a la portería.
ได้เหรอ
Gol, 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 gol.
มึงเปิดยังไงวะไอ้เหี้ย
Para adentro. Menudo festival de goles.
มึงเปิดยังไงก่อน
Parece mentira que hayan conseguido remontar este partido.
ไอเวนลูกอย่างนี้มึงเปิดยังไงวะ มึงก็สรรหาวิธีการเปิดกันเนาะ
Volvemos a la acción y mal le va al United.
ไอพวกเปิดโคกเนี่ย พ่อมึงเปิดยังไงเนี่ย
Gullit. Vinicius.
ไม่รู้ how to เลยครับ
Está intentando... Es un gol cantado.
เอาหน่อย จุดโทษอ่ะ อ้า
Penalti en protestas que valgan.
จุดโทษเฉย มันเปิดปุ่มไงเมื่อกี้
Y tendrán la oportunidad de empatar el encuentro
มันเปิดปุ่มเข้าใจได้เข้าใจได้กรรมการบอ กว่ามันเปิดปุ่ม
desde los once metros. Cambio de...
นี่ไงน้องโดนครับจัดให้
Esta puede ir dentro. Saca gol que sube el marcador.
เป็นไงเรา มึง มาอีกแล้วฝั่งเดิมอีกแล้วไอ้
Pelota aérea al espacio.
เวน
Buen balón a la zona de peligro.
ไม่เอาหาแล้ว
Intercepta muy bien el pase.
เขามีแต่โยนข้ามหัวนี่มึงโยนออกมาเปิด
Cantona. Y le dice que por aquí no.
Nketiah โชว์ให้มันเห็นลูก ไป
Tranquilidad, tiene el balón Cruyff.
ตอกไข่อีกหนึ่งครั้งแต่ตอกไปไหนไม่รู้ดิตอกก็ทดเสียบมันทดไว้ละมึง
Martínez. Teo Hernández.
เอาหน่อยชาร่าเยี่ยม
Corta el pase y puede haber contraataque. Pueden adelantar a su equipo.
ผมฝืน ไปหน่อยลูกนี้ฝืนเองครับอันนี้
Ojito, el árbitro deja continuar.
ยอมรับเลย
La tiene el United.
อายา
Gullit.
หวย Nketiah
Sale al encuentro y la recupera.
เลยเอาไปลูก
Vamos, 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 que puede marcar.
อุ้ยเขาสัก
Qué bien se la ha quitado. Pueden respirar.
ผมสรุป Nketiah ให้สั้นๆง่ายๆนะไม่เร็วเหมือนค่า stat คมไหม ไม่ได้รู้สึกว่าคมมาก กับราคานี้นะ เก่งไหมไม่เก่ง สุดท้าย ไม่ต้องซื้อดีกว่านะครับ อ่ะ ผมจะบอกข้อดีของมันละกัน ข้อดีของมันเป็นตัวที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีมากกว่าส่วนสูงมากผมลองลองเปิดโขกมาดูแล้วก็คือขนาดผมเปิดโขกในคอมนะที่แบบเล่นยากๆผมบอกเลยว่าทำได้ดีเกินกว่าเกินกว่าแบบค่าโอเวอร์หรือว่าค่าส่วนสูงแรงต่างของมันนะครับนะสำหรับ Nketiah นะครับโขกได้ดีมากเป็นตัวที่โขกได้ดีนะครับส่วนความผิว ผมว่ายังยังไม่ค่อยให้ถ้าไปเปรียบกับตาเลมี่นะที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะผมว่าตาเลมี่ดูดีกว่านะครับทั้งเรื่องราคา
แล้วก็ boost กองหน้าตัวต่ำแล้วดูตาริมี่มันดูแบบพิ้วมากกว่าได้เห็นได้ชัดมากหรือว่าเนี้ยผมเพิ่งใช้ก็ไม่รู้นะครับนะแต่ผมเอาจริงเลยตอนนี้ผมรู้สึกแล้วว่าให้แล้วว่าไม่ไหวนะครับนะส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเอาเอโต้มาจัดนะครับเพราะว่าเอโต้เนี่ยผมอันนี้ผมจะลองเล่นอยู่แล้วนะครับนะก็ผมว่าตัวเนี้ยแพงไปด้วยนะครับราคาถ้าเทียบกับความเก่งที่ผมลองเล่นมานะอันนี้ผมอาจจะไม่เข้ามือก็ได้อันนี้ทุกคนสามารถเอาไปลองเล่นเองก็ได้นะครับแต่ที่ผมเล่นมาก็ ผมว่ามันยิงไม่ได้แรงอ่ะนะครับเหมือนค่า stat แล้วก็ความเร็วไม่ได้รู้สึกว่าเร็วมากนะครับก็ราคานี้ไม่คุ้มนะครับแล้วถ้าให้ตัดเกรดนะครับผมให้หกเต็มสิบแล้วกันนะครับนะหักไปหลายๆเรื่องอยู่นะครับให้หกเต็มสิบเนาะสำหรับ Nketiah นะครับกองหน้าอาร์เซนอลนะครับตัวนี้นะสำหรับใครที่อยากลองเล่นก็พิจารณาดีๆถ้าสำหรับผมผมว่าไปเล่นคันโตน่ายังรู้สึกว่าเก่งกว่านะครับสำหรับตัวนี้เนาะนะครับเล่นมาหน้าเดี่ยวก็เล่นแล้วหน้าคู่ก็เล่นแล้วหน้าเดี่ยวนี่คือไม่ไหวเลยครับหน้าเดี่ยวนี่คือไม่ไหวจริงๆครับ อ่า อย่างหนึ่งคือเรื่องความอึดด้วยนะครับอึดก็ไม่ค่อยอึดนะครับลงต่ำอีกนะครับนะสำหรับ Nketiah เนาะสำหรับหน้าคู่เนี่ยมันก็มันจะมีตัวหนึ่งที่ยืนค้ำหน้าให้อยู่แล้วสำหรับ Nketiah ก็จะไม่ได้ลงต่ำมากแต่โยนครับจะเป็นตัววิ่งลงต่ำแทนนะครับประมาณนั้นเนาะก็สำหรับใครที่จะซื้อไปเล่นก็ผมแนะนำว่าไปซื้อตัวอื่นดีกว่านะครับ Nketiah ไม่คุ้มนะครับสำหรับราคานี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Nketiah นะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวหน้าเอริกอ่าเป็นซามูเอลเอโต้นะครับตัวตำนานนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันหรือว่าการรีวิวตัวตัวต่อไปนะครับก็อ่าซามูเอลเอโต้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเก่งสมราคาหรือไม่แล้วก็สมกับเป็นตำนานอินเตอร์บาซ่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็กับผม Laemsing ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจบขอบคุณมากครับ